สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับช่อง เออเออสาวเบียร์นางเอกเกินบาทค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงหลังเวทีแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ งานงิ้วอำเภอกุชินารายณ์ค่ะ พี่น้องนะคะ จังหวัด กาฬสินธุ์บ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะคะ ตอนนี้เราถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน มื้อนี้เพิ่นสิ check sound check check sound เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิ check sound เตเว่นนะคะ พี่น้องก็เลยแบบ ข่าวมากนะคะ รู้สึกว่าเจ็บลิ้นมากเลยทุกคนเมื่อวาน ไอ้บัตรเพิ่น พาหนูสดน้ำอันนั้น ชาบูเสียบใหม่เมื่อวานนี้ มันลวกลิ้นนะทุกคนมันลวกลิ้นมันก็เลยแบบทำให้แบบว่า เจ็บลิ้นนิดนึง
เป็นเย็นๆแหละ ปัญหาบ่กระทบลูกน้อง
<laughs>
ปัญหาสิบ่กระทบลูกน้องเรื่องเงิน
ไปทุกคนเราไปทำงานกัน เราจะพาไปดู อาจารย์บาส ตั้งของ หัวหน้าเรากำลังอ่านอ่านถ่ายคลิปอยู่พี่น้องนะคะ พอแล้วละอยากหัวคือพอแล้วหัวสะดอกบอด โอ้ทุกคนดูสิ นี่งานงานฟรีนะคะทุกคน อ่า
คนลุก
เสียงซัว
เนี่ย เด่นก้อนเด่นแต่เสียงบวชไปเลย
<laughs> คนไร ผู้คนผู้สาเต็มสนามเลยพี่น้องค่ะ อ๋อนี่วัดบ่ไอ อันนี้วัดบ่ มันบ่
ก็ในอะไรอยู่
อ่ะพี่น้องฟังคุณ ฟังคุณเพื่อนกำลังตั้งของคือกันค่ะพี่น้องนะคะ โอ้โอ้โอ้กล่องกล่อง พี่น้องเบิ่งไปถ่ายในห้องให้เบิ่ง ค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเพราะว่าเป็น check sound อยู่พี่น้องเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะคะ ทุกคนก็เลยแบบ นี่แหละพี่น้อง เบื้องหลัง ได้ลิขสิทธิ์อีกแล้วพี่น้องได้หยุดอีกแล้ว
ทุกอย่างที่เจ้ามอบให้ สุดหัวใจ ฮักเจ้าหลาย ฮักเจ้าหลายเด้อ ให้ฮักได้ เป็นเจ้าของใจ
พี่น้องนะคะ เซ็กซ่าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวกันนะคะทุกคน พี่น้องนะคะเซ็กซ่าเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไอ้บาสไปหากินข้าวเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวกัน ยังไงอ่ะมันยังมันตั้งคางได้อยู่ นี่นี่นี่ คนเราไปหากินข้าวกัน
เดี๋ยวเอาหยังมานำบ่นี่
บ่ได้เอายังมานำ <laughs> เออไปแล้วพี่น้อง
ปีทุกปีสิหนาวพี่น้อง
เออมันปีนี้มันมันเย็นเย็นจังหน่อยเย็นเย็นหน่อยๆพอดีบ่ฮ้อน
ปีนี้บ่หนาวอ่ะ บ่ปกติยามมันสิมันจะแบบ เข้ากระดูกเลยเด้
มื้อเช้ามันแปลกเด้มื้อเช้าหนาว พี่น้องคะเบิ่ง อาหาร อ่ะบ่มีคนมานอนทานอาหารแล้ว มาค่ะพี่น้องไปหาของกินไทยบ่ครบแปดนาทีจะเทื่อพี่น้องค่ะเขาเจ้าเซ็กซ่าอยู่แล้วมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์ เพลงพญามนแคนเนาะ
ไปไป
มันก็เลยแบบว่าลิขสิทธิ์แรงอยู่ทุกคนก็เลยแบบไม่ได้ถ่าย ก็เลยตอบไว้ อึ๊บ ไปหาอะไรกินกัน
อันนี้งานบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ย
ฮะ
แต่เก่าหันคนมาเมืองเนาะ
เออ
ช่วงช่วงนี้คนมาเมืองเมืองยาวอะ จนสุด
เออมันมาหอดเวลา
แต่ว่ามื้อนี้
หัวแต่ทุ่มแสดงหัวแต่หกโมงกว่า
มื้อนี้เช็คซาวด์ตะเวน
ทุ่มหนึ่งบอกตอนนี้ หกโมง
ดีใจอยู่มื้อนี้เช็คซาวด์ตะเวน
ห้าสิบสองนาที เซ็กเศร้าแล้วแต่เว้นก็ไปหากินข้าวบัดนี้พี่น้องค่ะ
เออเหลือเวลา
มาเดินเที่ยวงานกันทุกคนดูสิคนเริ่มเยอะแล้ว พี่น้อง เขาเจอกันมาหาอย่างเที่ยวงานคือกันกับเฮานี่ล่ะ
เออ
หาแนวกินก่อนพี่น้องจะสิกินหยังดอก <laughs> อายก็สะดุ้งแฮะค่ะ <laughs> ปีนี้ตลาดแนวเบิ่งว่าตลาดยาวไปพูนฮอดพูนน่ะ
เออ
มันแม่นถนนใหญ่พุ่นติ ยาวบักคัก
โอ้มีฮอดหมาโอ้ย
บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่
แมว
หมีว่าแมวบ่
โดเรมอน
แม่นอยู่บ่ใช่
เออ เต้นเต้น
เออแมวเต้น
เต้นเต้นเต้น
<laughs> เออ อุ้ยไอ้ตัวบักใหญ่เลยน่ะ มันคือน่ารักแท้ไอ้เบิ่ง แมวขนขึ้นหูแท้ อย่าย่างเหยียบเกิบหนูติล่ะ เออเกาลัด
จักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง
เออย่างเร็วๆเนี่ย ว่ากบเต้นไอ้กบเต้น ว่ากบเต้น
เอาสิ อ่ะ
กบเต้น
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เออ <laughs> เขียนไว้ อันนี้ก็จะเป็นร้านสนุกสนาน
วันนี้เพิ่นสิมีรถกอล์ฟมาครับหมอลำ
เอาบอจะมีรถกอล์ฟไปหามาหาหมาลำไปฟ้อนอันอันฟ้อนลำถวาย
ถ้าเขา ถ้าเขาสิลำสบายอยู่นี่เด้
เออ
หมายเลข
พี่นี่อยู่ฟังฝากท่าข้างพุ่นน่ะ
อ่า มาหลายตัวนะครับ
ใกล้บักคัก
ไข่ปีกไข่กรอบ สี่ตัวนะครับ
หาเจฟังเสียงอย่างหนูพี่น้องของกินหลายๆ
ชูมาที่หมายเลขสิบแปด ชูมาที่หมายเลขสิบเจ็ดสิบสองหมายเลขแปด นี่
เป็นหยังนุ่นสีบหวันพี่น้องเบิ่งในมินแต่ได้กินเป็นตาแสบ
เดินทางต่อนี่คือสู่มอที่เราเรียกกัน หมายเลขต่อไปนะ
ป๊อปคอร์น เออโอ้ยอย่ายังต่ำลงเตละ <laughs> ให้บาทไปสุด
อุ้ยหมา
เนี่ย ป้าพี่น้องไก่น้อยไอ้นกกระทาไก่น้อยเอ้าไก่น้อยอบพะนะ ไก่น้อย อุ้ยหอย ทุกคนหอย
เขาสิกิน
ไอ้สิกินหยัง ไอ้อยากกินหยังเป็นพิเศษบ่
รู้อะไรอยากกินหยังบ่
หนูเห็นหยังหนูอิ่มเบิดเลย มันกินโปรตีน
ใครอยู่มีเวลาเขามีเวลาย่างเลาะหลายชั่วโมง
กิน มันกินโปรตีนมันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่ไม่อยากกินอะไร ท้องมันอิ่มวิห้องอันนี้มีห้องน้ำด้วยตรงเนี้ย อุ้ยหอมตำบักฮุง
นะฮะตำปลาแดกก็อยากคือหอมเนาะ
อันแล้วปลาแดกใส่เนี่ย มาแต่ทางใดคือหอมแถปลาแดกแม่ปาด
ยังแล้วพี่ทั้งคุณมันไม่ยัง
แม่นบ่
ดี ดีดิ
อุ้ยไอ้บอกทุเรียน บอกทุเรียนหนานี้มันสิแซ่บบ่
อยากอยู่บ่
เอาไหม เสียดายทางหารถ่ายคลิปเต็มบ่ได้ค่ะพี่น้องมันค่อยๆหยุดๆถ่ายๆมันก็สิเฮ็ดให้ คนฟังอาจจะรำคาญจักหน่อยเพราะว่ามันบ่ต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้อง